สวัสดีครับ อยู่ผม BenToZero นี้ไม่เล่นเกม Horror Hospital เป็นเกมแนวหลอนอีกแล้ว ก็พร้อมเล่นกันเลยดีกว่า ไป ไปเข้า โอ้ มี chapter สองด้วย แต่มัน อะไรวะเนี่ย มันเล่นไม่ได้ <coughs> มาเล่นกันเลยดีกว่า เป็นผู้เล่นคนเดียว ไป เข้ามาก็หน้าตาแบบนี้ ขออภัยด้วยเสียงเหมือนจะมีเสลดอยู่นะ ไฟฉาย มีไฟฉายอันนึง ทำอะไรได้ เหมือนอยู่โรงพยาบาล สุดสยองนะ ไฟ key unlock the door อืม หากุญแจ เฮ้ย เหมือนเจอแล้ว อ่ะ เก็บแล้ว เปิดห้อง เปิดแล้ว เปิดประตู อ้าว เปิดไม่ได้ รูมสอง รูมหนึ่ง ห้องอะไรไม่รู้ อะไรวะ แปลว่าอะไร มันเหมือนแปลว่ามันกำลังหาอะไรอยู่นะ ที่ผมแปลได้ หรือเปล่า นี่ห้องอะไร Escape the hospital ออกจากที่นี่ได้หรอ จริงดิ มันจะง่ายขนาดนั้นเลย Help me What the fuck มันจะมีอะไรหลอนๆไหมสวัสดี อันนี้ไม่มีกุญแจ เราต้องหากุญแจอะไรสักอย่าง <coughs> เสียงเสียง อุ้ย What the fuck หน้าจอดับสวัสดี <laughs> หยอง หยองจัดจัด หากุญแจ โอ้มีไฟฉายนี่หว่า ขออภัยด้วย ผม ผมหน้าจอสว่างก็เลยไม่ได้ใช้ไฟฉาย ต้องหากุญแจ กุญแจมันอยู่ไหนอะอยู่นี่เหรอ ผมไม่เห็นกุญแจนะ กุญแจอยู่ห้องนี้เปล่า หุ้ย เชี่ย เชี่ยเอ้ย ตกใจ ผมเจอแล้ว หุ้ย เอาอีกแล้ว สวัสดี เฮ้ย เป็นภาพแบบนี้เลยเหรอ ตกใจ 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 โอเค เฮ้ย เปิดแล้ว โอเค เข้าไป อะไร behind you ฮะ ใช่ปะ ออฟฟิศเฮ้ยเชี่ยอีกแก้ว โห behind you สวัสดี <laughs> behind you room ห้องเหรอ มีอะไรก็ไม่รู้ สามารถเก็บได้ มันเหมือนห้องทรมานนะ มันไม่ใช่โรงพยาบาลธรรมดา lockpick เปิดไปได้เอ้าเปิดได้ปะ มีคีย์การ์ด เก็บแล้ว ได้คีย์การ์ดแล้ว ห้องนี้ปะ โอเค เปิดได้ ห้องนี้ มันเหมือนเป็น อะไรสักอย่าง รู้สึกแปลกๆเว้ย ฮะ bathroom เหรอ ห้องน้ำเหรอ อะไรอะ nightmare คืออะไร nightmare เหมือนเกิดอะไรขึ้น มันไม่ใช่โรงพยาบาล เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงโคตรแปลกเลย อะไรวะ ห้องนี้ไม่มีอะไร เหมือนมีเสียงใครเปิดประตู เหรอ หลอนๆเว้ย เฮ้ย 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 สวัสดี หุย ใครอยู่ข้างหลังอะมึง รู้สึกหลอนๆ ไอ้นี่ใครตายอะ เฮ้ย มีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย มีกุญแจ กุญแจ Doctor the key ฮะ เปิด เข้า ห้องว่างมากอะ ว่างจนหลอนอะผมกลัวห้องกว้างๆอะ หุย อะไรอะ ฮะไม่เห็นอะไรเลย อ้าวแล้วผมมาเอ้ย อะไรวะ แล้ว เสียงเสียงมาก่อนตัวเหรอ เฮ้ยงง ตรงนี้อะไร แล้วห้องนี้ ต้องหากุญแจ <coughs> หากุญแจ อ๋อเจอแล้วนี่ไง คีย์ ได้กุญแจแล้ว กุญแจเปิด เข้า เข้าไป เจออะไรวะน่ะ <coughs> เสียงเสียงเสียง เจออะไรวะน่ะ เชี่ยอะไรวะน่ะ นั่นใครอ่ะ กูก็ไม่รู้เลย สวัสดี ฮะ เพย์ชัตเตอร์สอง What แล้วมึงจบแบบนี้เลยเหรอ <coughs> chapter สอง มีเหรอ นี่ไงมันไม่มี ก็คือแม่ง จบแล้วใช่ไหม chapter สองมันมัน มันไม่มี โอเค จบคลิปดีกว่า ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย <coughs> บ๊ายบาย เจอคลิปหน้า คลิปหน้ามันก็จะดีกว่านี้ บาย